เอ้ย เพื่อนเป็นไงวะ ของแม่งโคตรดีว่ะ เฮ้ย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 แบ่งแบ่งแบ่งหน่อยเด บัวลอยบัวลอย ตากูแดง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 ไม่ต้องถามว่าแดงเพราะอะไรแดงเพราะอะไรตากูแดงตากูแดงไม่ต้องถามว่าแดงเพราะอะไรหน้าตามึงก็แดง มึงโดนของดีมากับกูเอ้ยมึงอยากได้ของดีมาห้องกูห้องสี่ศูนย์แปดมีแต่ควันมีแต่ความมันแย่เอ้ยเอ้ย มีคนเคาะประตูก็ก๊อกกูเปิดไปดูกูตกใจแบบงองอ กูตกใจเอ้ยเอ้ยมึงแต่งชุดตำรวจมาทำไมไอ้เหี้ยกูหลอนเลยไอ้สัตว์ เอ้ยผมจะมาตรวจคุณเย่ อันนี้มันคืออะไรคือกัญชาใช่ไหมผมขอตรวจคุณหน่อยโอ้โหของแม่งโคตรดีเลย เย่อ่าอ่าถ้ามึงมาห้องกูแต่งตัวดีๆก็ได้ไม่ต้องแต่งชุดตำรวจกูหลอนไปหมดแล้ว ห้องสี่ศูนย์แปดมีแต่ควันมีแต่ความมันเอ้ยเอ้ยแล้วกูก็ซอยกันซอยมันซอยด้วยกันเย่มาแบ่งปัน มาแบ่งกัน กัญชา กัญชลงกัญชลีกัญชาเอ้ย ไอ้เหี้ยแบ่งกูหน่อยเด้ไอ้สัตว์ ของแม่งโคตรดีเลย ไอ้เหี้ย วันหลังเดี๋ยวกูมาอีกแล้วไอ้ห้องสี่ศูนย์แปด ไอ้เหี้ยกูขอกลับไปดูดที่บ้านหน่อยนะ